สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งบ่วงลวดนะครับผม ใส่บ่วงลวดไว้พุ้นครับ อยู่ตรงหน้าป่ายูคาพุ้นล่ะพี่น้อง ป่ายูคา ใส่ถิ่มไว้ในมื้อสองมื้อนี่แหละครับ <laughs> ใส่ถิ่มไว้ หลังจากไปเอาปลา เขาเอิ้นไปหาสักซุ่มปลา แล้วก็เลยไปเอาบ่วงไปนำ ใส่ไว้ในป่าคลองน้ำมันนั่นแหละครับ ที่เคยได้หนู ผมว่ามันน่าจะมีอยู่ครับ แต่ว่ามันก็สิยังบ่หลายดอก ฮอยคนหาหลายอยู่ เพื่อได้หนูนะครับผม ก็ใส่ถิ่มไว้ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่ง สองมื้อพอดีแล้วครับพี่น้อง สิยังบ่ <laughs> อันถืกสิเป็นแนวใหม่บ่ แต่ว่าบ่วงลวดก็บ่เป็นหยังดอกครับพี่น้อง มันใส่ถิ่มไว้หั่นล่ะ ก็ค่ามันได้อยู่ได้กินนะครับ นี่ อยู่ใต้ต้นอันนี้ครับผม สมอ ไปครับผม ไปเลาะเบิ่งกับดักหนูนำกันครับ ลุยกันครับ ต้นหมากสมอ มันอันนี้เบิดแล้วครับ มันแห้งเบิดละ แห้งเบิดละ สมุนนอนเฝ้า เอาละ กินบ่นี่ มอก นี่ สมอนี่ กินบ่ ผลไม้ตัวนี้ <laughs> ผลไม้ เป็นยาเด้ กินไปเลย เป็นยาระบาย อ่ะครับผม มาถึงป่าแล้ว ถึงป่าแล้วพี่น้อง โอ้ย เงียบกริบเลย มีผ่านบ่นะ มีต่ำอยู่เลยครับพี่น้อง นี่ น่าจะเป็นหนูน้อยนะครับผม มันต่ำอยู่ ไปไปไป ลุ้นต่อ นี่กู้แล้วครับพี่น้อง จะกู้แล้ว เพราะว่า อาจจะยังแต่ตัวน้อยให้มันแพร่ซะ กับ <laughs> ลูกมันคือ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย จะได้เพิ่มไหม จะมีหนูไหม จะมีแต้มบ่ น่าจะยังแต่หนูน้อยคือพี่น้อง เบิ่งจากลักษณะ ต่ำอยู่เด้ หก <laughs> หกหลาย หกหลาย ไอ้ยังก็บ่ถืก นี่ห้องมันไปแบบ ไปประมาณนี้นะครับพี่น้อง ไป ไปรุ่นต่อ อากาศดีอยู่ครับเช้านี้ สิครึมๆ สิครึมๆ หม่องใส่ไว้เหอะ โอ้ พี่น้อง นี่ครับผม มึงครับ นี่ ห้อย เข้าไปในเหอะไม้นี่เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ ถือว่าตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ถุงเลยครับ นี่ ถุงเลยเนาะ ไปแล้ว ไปทางเงียบตัวพี่น้อง นี่ก็บ่ถืกครับ นะลูก ไม่ <laughs> มันหนูถืกบ่วง เฮ้ย นั่งอยู่นี่ได้ จะดื้อได้ อึบ โอ้ย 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 มันได้อีกจักโตพี่น้อง นี่ คลองเก่าบ่ โอ้โห เก่า คลองเก่า มึง คลองมันจะสิแทบ อันนี้แหละครับ บ่เห็นเด้ เพราะว่าเห็นบ่ อันพีหาอีหลีนี่ นี่ครับผม ทางหมุนแบบนี้ มันขี้อยู่เด้ล่ะ ขี้ก้อนใหญ่นี่ ไป ไปทั่วครับหนู โอ้ย <laughs> มึงหญ้านะพี่น้อง หญ้าหลายแฮง โอ้ย หาโบกๆ อยู่ เป็นไงล่ะ ยังบ่ถืกอะ แห้งล่ะ หึ ได้หนูบ่เดี๋ยวนี้ ให้ลูก ได้หนูบ่ <laughs> สาว สาว อ้าย สาว สาวหน่อย มาเลยมา เร็ว เร็ว มาเร็ว เร็ว มาเร็ว มาเร็ว ครับพี่น้องหมายเฮาอยู่ในป่านะครับ เบิดแล้วได้ครับผมเลาะเบิ่งเบิ่งผมกู้แล้วครับผม นี่ผมสิเบิ่งหนู ครับผม มีหนูตัวหนึ่งครับพี่น้องหนูอึดละ หนูกำลังหนุ่มอยู่ครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ดอกพี่น้อง หนึ่งแต้มนะครับผม นี่ครับผม10กว่าหลังนี่แหละใส่ไว้เพราะว่า มันบ่ค่อยมีของนะหาของยาก หนูก็ ตัวใหญ่ก็เริ่มเบิดแล้วล่ะครับพี่น้อง บ่ค่อยมีแล้วยังแต่หนูน้อยละสลาย ครับตัวนี้ก็ถือว่าไข่อยู่เป็นหนูหนุ่มนะครับพี่น้องหนูหนุ่ม ก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่ใส่ถิ่มไว้มือสองมือมาเบิ่งแต่ผมก็ กู้ซะ ค่าแบบ ให้ มันแพร่นำค่าคิดว่าน่าจะหนูน้อยยังหลายเพราะว่ามันต่ำบ่วงสิหนูน้อยครับผม นั่นล่ะครับผมเป็นวิถีแบบบ้านๆเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม ก็ ที่สำคัญครับผมฝากเข้าไปกดติดตามช่องหนึ่งพาไปเรื่อยไว้นำนะครับผม ก็ <laughs> มีคลิปหยังก็เข้าไปเบิ่งได้ครับผมเป็นถ่ายแบบว่าแบบไปเรื่อยอีหลีแล้วครับผม ก็ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ